สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสี่สิบนะคะ วันที่สองของการออกชุมชน ง่วงมาก ง่วงจริงๆ ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปแปลงโฉมก่อนเดี๋ยวมาคุยกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ จะไปข้างนอกอีกแล้ว วิชาที่เราเรียนตอนนี้นะคะ ก็คือวิชาชุมชนนั่นเองถ้าเรียกสั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าชื่อยาวๆก็คือ Holistic Well on Health นะคะ เราก็จะไปเก็บข้อมูลจากชุมชนที่เราจะได้ไปออกภาคสนามจริง ก็คือชุมชนบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถตู้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วตอนบ่ายเราก็จะกลับมารวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ชาวบ้านใช่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านกันที่ชุมชนบางสมัครนะคะ เข้าไปตามบ้านเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเช้านี้เราก็มีคอนเทนต์เพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยสุ่มได้ไปวัดค่ะ ซึ่งวัดวันนี้เนี่ยมีงานบุญใหญ่เลยนะคะ เป็นงานบุญหลังจากเข้าพรรษา ซึ่งก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่ากลุ่มเราจะได้ไปเข้าร่วมเห็นอาจารย์บอกว่าเออเขามีแบบทำบุญเลี้ยงพระ เราอาจจะได้กินอาหารได้เข้าวัดทำบุญด้วย จะมาเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คณะเนาะเป็นยังไงว่ากัน เราจะว้าไปคณะเลยนะคะ โดยการกระโดด ตอนนี้ก็ถึงคณะแล้วนะคะ Good morning Good morning มองกล้องเร็ว Good morning อันนี้เป็นผู้นำของเราวันนี้นะคะสองคน Hi Good morning นะคะ เอาแถว นี่ไงแถว แถวเรา ขึ้นเลย
A few moments later.
ตอนนี้ตู้ก็ได้ส่งเรามาถึง วัดแล้วนะคะ แก๊งเราพร้อมแล้ว ตอนนี้เรามาช่วยงาน อืม ช่วยตักน้ำถวายพระให้พี่ๆน่ารักกันมากๆค่ะมาเป็นเป็นจิตอาสามาช่วยทำงานที่วัดเราก็มาด้วยวันนี้ หนูมาศึกษาตั้งใจมาศึกษาเรียนรู้
ได้กันเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับคนใจสมัคร
ค่ะ
คนนี้มาช่วยทางวัดก็คือมีใจศรัทธา
อาจารย์ออกสื่อไหมคะวันนี้ ออกสื่อไหมคะ <laughs> เราเอาสักแก้วดีกว่า เอานี้ ขอบคุณค่ะ น้ำหวานสักแก้ว ชื่นใจชื่นใจ อุ๊ยหวานมาก หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกินเร็วกินเร็ว หวานเจี๊ยบเลย
มาบางสมัคร เพราะอยากเจอรักที่สมัครใจ เพราะรักครั้งที่ผ่านไป เจอคนที่ฝืนใจมา จึงได้แต่ช้ำจึงมีแต่เศร้าจึงมีน้ำตา บางสมัครช่วยลูกหน่อยนะ
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเราพระท่านลงมาแล้วนะคะ เราก็จะไปดูว่าแบบญาติโยมที่นี่จะได้สัมภาษณ์แบบผู้คนในชุมชนนี้ด้วยเราไปกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะคะที่คุณยายฝันอยู่นะคะ คุณยายยังสดใสเลยนี่ผู้ร่วมสัมภาษณ์ของเรา ดีใจมากเลยได้ได้คุยกับคุณยาย คุณยายน่ารักมากนะคะ ทุกคนสดใสมากๆอวยพรให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
ใช่
แล้วก็อายุยืนอยู่นานๆเลยนะคะ
ไม่ใช่อายุยืนหมื่นปีนะอีหนู
เอ้ย
คิดว่าวันนี้ให้เราอยู่ได้ก็พอแล้วพรุ่งนี้อย่าไปคิดมัน
อ๋อเรา
พรุ่งนี้มันจะเป็นไรช่างมันชีวิตเรามันอยู่บนเส้นได้เราจะไปวันไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราอยู่
อืม
พรุ่งนี้ตื่นมาเราก็สบายเหมือนเดิมเรานี้ว่าเออเราอยู่ได้เราอยู่ได้เราพอใจพอแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลหรือว่ารพสตซึ่งเหมือนกับแลนด์มาร์กนะคะที่แบบเราเอาไว้ใช้ mark ว่าเออเราจะกลับมาที่นี่เพื่อรวมตัวกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเรากำลังจะไปชุมชนอ่าเราจะแบ่งแยกกลุ่มกันไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเมื่อเช้าคือแบบสนุกมากนะคะได้คุยกับคุณยายฝันอยู่ใช่ไหมเออสนุกมากคุณยายน่ารักสดใสมากตอนบ่ายเนี่ยสนุกอีกแน่นอนคนเดี๋ยวเจอกัน
กราบหลวงพ่อฟูเกจิลุ่มบางปะกง ขอพรมาเสริมมาส่ง ให้ลูกพ้นความวุ่นวายนิราชเมืองแกลง
เหนื่อยแล้วแต่ว่ายังไหว วันนี้คือพูดเยอะมากต้องเปิดโหมด extrovert แบบเยอะๆเป็นไงคะพี่โฟกไหวไหม
Introvert ครับ
<laughs> เราก็กลับแล้วแต่เราได้แค่สามบ้าน
แล้วมันหมด
หมดแล้วเหรอ
ก็คือตอนนี้คือเรา
กลับแล้วเย้ ไม่มีแรงเลย อ่านี่เพื่อนๆ นี่สุภาพบุรุษเป็นไงโอ้โหน่ารักที่สุด เจอคนหลากหลายได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากๆนะกับวิชานี้คือรู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาที่นี่ถึงแม้ว่าวันนี้แบบจะเหนื่อยมากๆเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์ตาลอยอย่างเงี้ยแล้วอะ
สัมภาษณ์อยู่ดีก็ช็อตไปเงียบเลย
เออแบบอยู่ดีๆสัมภาษณ์อยู่ดีกูอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้พี่ก๊อตเป็นไงเราแยกกันไปเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอเคยังโอเคอยู่
วันนี้เป็นไงสรุปวัน
วันนี้สนุกมากแต่ก็เหนื่อย
ไม่เกรงใจค่ะแต่เกรงใจจังเลยแต่
อิ่มแล้วเจ้าภาพอิ่มแล้วอิ่มบุญด้วยอิ่มขนม
เออสาธุค่ะเมื่อเช้าหนูก็ไปวัดมาใครใครจะกินบ้างใครจะกินบ้าง พอถึงเวลากลับมอแต่เราก็ไม่ได้กลับไปเฉยๆนะคะเราก็ต้องกลับไปรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เราได้มาในวันนี้ว่ากลับไปเจอกันที่มอไปก่อนบ๊ายบาย อยู่คณะแล้วนะคะซึ่งวันนี้ห้าโมง ทุกคนเก่งมากกลับบ้านแล้ว เกือบหนึ่งทุ่มก็เดี๋ยวกลับกลับหอพักผ่อนไปกินข้าวได้แล้วเพราะว่าก็แบบประชุมงานอะไรเสร็จแล้วนะคะจบวันนี้แล้วเย้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า ทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่เรากลับจากชุมชนเร็วเพราะว่าเราจะมาเตรียมนำเสนอกันใช่ไหมคือมันไม่ไหวแล้วอะทุกคนอยู่ ขนาดนี้เวลาห้าโมงกว่าๆจะหกโมงแล้วก็เรากำลังเขียนโครงสร้างองค์กรชุมชนซึ่งแบบเป็นเครื่องมือที่ยากที่สุดเลยเราก็ต้องนำข้อมูลที่แบบได้จากการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมามานะซึ่งอันนี้คือคนที่ไม่ไหวแล้วนะหิวข้าวด้วยการจะกินรองเท้ากินไอแพดล่าสุด ส่วนคนนี้ก็คือคนที่ไม่อกี้เขียนไปแล้วจะอ้วกแล้วไม่ไหวแล้ว เหมือนจะเฮฮาปาร์ตี้แต่ความจริงแล้วในสมองอยากจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ดออกมากินชาบู